เอาละท่านผู้ชมครับเห็นเงินผมตรงนี้ไหม 58,000ผมมีเงินอยู่ 58,000แล้วผมได้ยินข่าวมาว่า ใต้ถ้ำแห่งเนี้ยมีทุ่นระเบิดที่ขายดีขายดี ฉะนั้นผมจะลงทุนนะ 58,000เนี่ยซื้อไอ้นี้ให้หมดกับดักปูซื้อให้หมด ซื้อมันให้หมดเลยนี่ ไป ดูเงิน 58,000มันจะซื้อได้สักกี่อันเชียว อยากรู้จัด500ครับเงินลดยังไม่ถึงครึ่งโคตรสุด ไปกันต่อ997 998 999 1,000ผมว่าผมซื้อแค่นี้ดีกว่าผมเหลือเงิน 13,000ถ้าซื้อไปกว่านี้เลขน่าจะไม่สวยอะ มากับดักปู 1,000 อันใน ใต้ถ้ำใต้ทะเลลึกมาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง สงสัยมากเลย 1,000 อันนะ ถ้าไม่ได้ทุนคืนก็ขาดทุนแล้ววะกู ก็มาดิ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน ปึ๊บ ตรงไหนตั้งได้ตั้งครับ ตั้งได้ตั้งผมกลัวตกน้ำอย่างเลย ผมว่าผมตั้งไม่คุ้มนะถ้าอย่างเงี้ย เน็ตกูปิงปิงอะไอ้เหี้ยเอ้ยจม ไม่น่าคุ้มแล้วไม่เป็นไรฮะ ตั้งไป1,000 อัน ให้มันรู้กันซะบ้าง ว่าเงิน 40,000 กว่าของกูมันจะคุ้มหรือเปล่า เริ่มมืดมาแล้วนะแต่ผมวางได้ไปประมาณ500กว่าอันนะ530ประมาณนั้น ผมว่าผมไล่เก็บล็อตแรกก่อนดีกว่า มันจะได้อะไรบ้าง อย่างขี้ 15,000ก็ได้ไปขอไม่อะไรเยอะมาก 15,000 20,000อะไรเงี้ย ตรงนี้ครับ ชิปล็อกดีกว่า ในมุมมองของผมยืนบนบกมันง่ายกว่าไหม หรือไง ง่ายกว่านี่หว่าเฮ้ยอะไรอะ มาแล้วครับซีไมล์300กิโล โอ้ยนอมันจะตกอะไรนักหนา เก็บเสร็จแล้วครับเมื่อกี้500กว่าอัน ไม่โอ้เมื่อกี้จากเท่าไหร่นะ48ตอนนี้51นะ แต่ผมยังเหลืออย่าลืมนะว่าผมเหลืออีก400อัน ผมยังเหลืออีก400 477ผมว่าผมไปวางตรงนั้นดีกว่ามันเหมือนจะวางได้เยอะ แต่เมื่อกี้ผมวางพลาดมันเลยดูน้อยๆ มันก็ไม่น้อยอะมันก็เยอะอยู่ดีนะ ทำเล่นไปเนี่ยตรงเนี้ย มาวางกันต่อครับ อีก400อัน ไอตอนวางก็สนุกอยู่หรอก แต่ตอนเก็บเนี่ยสิ เป็นอะไรที่ไม่สนุกเอาซะเลย ไม่หมดว่ะ400อัน ไปวางตรงไหนต่อเดี๋ยวกูยังเก็บไม่หมดเลย เฮ้ย รอบที่แล้วยังเก็บไม่หมดเลย ใช่ไหมนี่ ไอ้ยะ ยังเก็บไม่หมดนะครับ โอเคมาไปกันต่อ โอเค เราวางหมดแล้วครับ 1,000 อัน ต่อไปคือการ กู้ระเบิดได้ไม่ใช่เก็บกู้ให้ทั้งหมด นี่แหละ เวลาที่คุณไม่ชอบมากเลย ต้องมาเก็บทั้งหมด ไอ้พวกนี้ยังเก็บไม่ได้เลย เดี๋ยวจะเชื่อ รอมันสักพักให้มันไอ้นี่ให้หมดก่อน เอาล่ะมา น่าจะเก็บได้หมดทุกอันแล้วมั้ง หมดไม่หมดกูต้องเก็บอะไล่ไป เพราะมันเยอะชิบหายเลย ใครเป็นคนคิดวะ ไอ้เหี้ยอย่าให้กูรู้นะ อะ วางในหินได้ด้วยเลยกูวางใน เฮ้ยโคตรเท่ถ้าไม่ใช่กูทำไม่ได้ฮ่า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  รั่วรั่วไอ้เหี้ยนี่รั่วแล้ว กับดักปูพันอันทำรั่ว เฮ้ยซีไม้มาอีกอันครับ200โล เฮ้ย สาธุ99ขอให้คุ้มขอให้ได้ขอให้โดนเฮ้อ เอาละท่านผู้ชมสรุปผลประกอบการที่ผมทำลงไปทั้งหมด <laughs> อะไรนะ ที่จับปูกับดักปู 1,000 อัน นี่คือผลประกอบการครับ โอ้โห ดูสิ เยอะจัด ซีไมเหมือนจะได้มา2อันหรือเปล่า นี่ได้มา2อันจริงด้วย ไหนแหละมันอยู่ไหนแหวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ เนี่ยสรุปผลประกอบการเลยมีซีไม2ลูกนะ คุณระเบิด มันไม่ระเบิดใส่หัวกูก็บนนะฮะ ได้มาเยอะมากของ ก็ จากเลเวลเท่าไหร่นะจากเลเวล48นะตอนนี้เป็นเลเวล53โอ้โห เพิ่มมา5เวลเลยนะทำเล่น เพิ่มมาเยอะจัด เป็นวิธีการฟาร์มที่ดีมากๆแต่ ตอนวางมันก็สนุกอยู่แหละแต่ตอนเก็บกูไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ งอม นี่พันอัน ตอนซื้อนี่โหอย่างมันตอนซื้อกับตอนวางอย่างมันเลย พอไปเก็บเท่านั้นแหละโห งอมครับ ไหนลองมาขายดูดิขายทั้งหมดเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่ พาเขาให้ เอ้าไม่ให้เงินกู อ๋อได้มา20,000กูคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหม ได้มาแค่ครึ่งเดียวเองอะ เหลือซีไม้2ลูกผมขายนะต้องขายนะ มันจะคุ้มไหมว่า1,000อันกู ขาดทุนมั้งเนี่ย ได้มาอีก6,000อุ้ย ขาดทุนครับ ยับเยินเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคสรุปผลประกอบการอีกรอบ เรามีเงินเริ่มแรกอยู่ประมาณ 58,000 ใช่ไหมตอนนี้เหลือ 56,000 ขาดทุนไป 2,000 นะแต่เลเวลเราพุ่งกระฉูดมาก ก็เป็นวิธีที่ดีไหม ดีไหมวะ ไม่รู้ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะแต่สำหรับวันนี้น่าจะหมดเวลาสนุกของผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า